โอเคครับ สวัสดีครับ กลับมากับเล่นให้เด็กมันดูนะครับ ก็วันนี้เรากลับมากับการรีวิวนะครับ ตัว เป็นงาน HG นะครับ ของ เหมือนงานกึ่งๆโชโดหรือกาชาปองนะครับ งานของ d i r a n g e r นะครับ นี่นะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวกันนะครับผม ก็ยังไงก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเล่นให้เด็กมันดูด้วยนะครับ โอเค นะฮะ นี่คือกล่องนะครับ กล่องของตัว HG ซึ่งเป็นตัวงาน P Bandai นะครับ ก็ ราคาค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับ ก็ผมเคยรีวิวตัวงานที่เป็นคาคูเรนเจอร์ไปแล้วนะครับ ก็สวยงามนะฮะ โอ้ยตกนะฮะ โอเค กล่องหน้าตาแบบนี้นะครับ เป็นรูปแบบเดิมเลยนะครับ นี่นะฮะ นี่ตัวกล่องนะครับ มีลวดลายสวยงามนะครับ ก็เป็นกล่องที่ข้างในเนี่ยไม่ได้มีอะไรเลย ก็คือมีตัวแล้วก็มีตัวฐานน้ำแข็งนะครับ คล้ายๆกาชาปองนะครับผม โอเค เดี๋ยวอันนี้คือภาพรวมผมทำตกนะผม วางใหม่ก่อนนิดนึงนะฮะ โอเค นะครับ อ่ะ นี่ก็คือ ทั้ง 5 ตัวแล้วกันนะฮะ แล้วก็ตัวข้างหลังเนี่ยที่เป็นเหมือน DX เนี่ย จริงๆก็คือเป็น DX ฝั่งอเมริกานะครับ เป็นงานของLightning ไม่ใช่ Lightning สิ Legacy นะครับ เป็นงาน Legacy เป็นงานเหล็กนะครับ ผสมเหล็กด้วยของฝั่งอเมริกา ซึ่งก่อนหน้านี้ที่ทำโดย Bandai นะ ปัจจุบันนี้เป็นของ Hasbro แล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้ทำเจ้าตัวหุ่น Thunder Megazord ออกมานะครับ อ่ะ แต่ทีนี้ตัว figure เนี่ยที่มากับตัว HG นะครับ ก็ถือว่าทำมาได้ดีนะครับ ก็ detail ใกล้เคียงกันกับ กาชาปองอ่ะแต่ว่ามันเป็นกาชาปองที่ detail และการลงสีมาค่อนข้างครบกว่า แล้วก็ดูเนียบกว่านะครับ ก็ถือว่าทำออกมาใช้ได้มากๆนะครับ สวยงามมาก นะฮะ ก็พอวางเทียบกับพวกตัวหุ่นแล้วเนี่ย ก็ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดู detail ในแต่ละตัวก่อนแล้วกันนะฮะ ผมใส่ขาตั้งกล้องก่อน โอเคครับผมผมให้ดูตัวแรกก่อนแล้วกันนะครับ ก็ตัวแรกนะครับ ตัวสีชมพู นะฮะ ก็เป็นตัวที่ detail สวยงามนะครับ สวยงามมากแล้วท่า pose เนี่ยค่อนข้างดี ในความที่ตัวของ Action Figure เนี่ยก็ยังไม่ได้มีทำออกมานะครับ ในลายของ d i r a n g e r เนี่ย ตัว Figuarts เคยทำแค่ตัวสีแดงกับตัวสีขาวนะครับ Kiba Ranger ก็ ปัจจุบันนี้งานที่เป็นตัว Action Figure ของขบวนการ d i r a n g e r เนี่ยก็ยังไม่มีครบนะครับผม นี่นะฮะ detail ก็ถือว่าสวยงามนะครับ โลโก้ก็ทำสีออกมาได้ดีนะครับ ลงสีได้สวย นี่นะครับ อาวุธอะไรก็ค่อนข้างครบ นะครับ ดูดีเลยนะฮะ นี่แอบส่องใต้กระโปรงนิดนึง นะครับผม ก็รวมๆแล้วสวยครับ นี่ตัว pose นิ้วอะไรก็ถือว่าทำได้ดีนะฮะ นี่ถุงมืออะไรก็มี detail ครบด้วย ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ อ่ะตัวแรกนะครับ ตัวสีชมพูนะครับ แล้วก็นกของเขานะครับผม มาตัวที่2ครับ ตัวสีเขียวนะครับ ก็ตัวนี้ก็ pose ใช้ได้นะครับ ในความที่เป็นงาน HG เนี่ยผมชอบตรงรอยยับรอยย่นของกางเกงหรือเสื้อเนี่ยที่เขาทำมาได้ค่อนข้างดีนะครับ นี่นะฮะดู detail เนี่ย หัวก็ทำมาได้สวยนะครับ นี่พวกอาวุธอะไรก็ถือว่าลงสีมาได้ดีนะครับ มาครบถ้วนทั้งหมด น่าเสียดายของงาน HG นะครับ ก็คือว่าเขาไม่ได้ทำพวกตัวอาวุธเฉพาะตัวมาด้วย ส่วนใหญ่จะเป็นท่า pose อย่างเดียวนะครับ แต่ก็ถือว่าทำมาได้ดีนะครับ ดูดีมากๆนะ ตัวต่อไปครับผม ตัวสีแดงนะครับ ตัวสีแดงเนี่ยก็ท่า pose เท่มากนะครับ นี่ตัว detail ก็ถือว่า ทำออกมาได้โอเคมากๆนะครับ ก็ให้ดู detail ในทุกๆตัวไปแล้วกันนะครับ นี่รอยตะเข็บชุดอะไรเขาก็ทำมานะครับผม นี่รองเท้าบูทก็ยังมีรอยตะเข็บนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ ดีครับนี่ฮะสวย pose สวยมาก แต่ผมรู้สึกว่าตัวงานลงสีของตัวไดเรนเจอร์กับตอนรุ่นคาคูเรนเจอร์เนี่ยผมว่าไดเรนเจอร์สี drop กว่านะครับ ตัวคาคูเรนเจอร์ผมว่าสีเนี้ยบกว่า นิดหนึ่งนะฮะ อ่ะโอเค นี่ก็ตัวสีเหลืองนะครับท่า pose นี่ก็ดูเหมือนหมัดเมาหน่อยนะครับ ก็ pose ดีครับ pose ดีมาก แล้วก็ผมคิดว่าในงาน action figure เนี่ยก็คงจะไม่สามารถ pose ได้ขนาดนี้นะครับ ก็ถือว่า ตัวนี้ก็ตอบโจทย์สำหรับคนที่มีหุ่น DX หรืออะไรเงี้ยหรือชอบขบวนการไดเรนเจอร์มากๆเนี่ย ผมว่าเข้าท่าครับ ก็คือเอามาตั้งโชว์ได้สวยๆเลยนะฮะ นี่ pose เท่มากนะครับผม ก็งานรวมๆถือว่าสวยครับ ตัวสีเหลืองก็ทำมาได้เท่และดูดีมากนะครับ โอเคครับผม มาที่ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสีน้ำเงินนะฮะก็ เป็นตัวที่ pose ใกล้เคียงกับตัวสีชมพูนะครับ ก็คือยืนตรง นะฮะนี่ก็ถือว่า detail ครบถ้วน การว่าในขบวนการนี้นะครับไดเรนเจอร์เนี่ย เหมือนจะเป็น โมเดียวๆกันหมดนะฮะก็คือเป็นตัว body ของผู้ชายเกือบหมดเลยนะครับ ต่างกันแค่ท่า pose ที่เป็นหลักนะครับ แล้วก็หมวก แล้วก็อาวุธนะครับ แล้วก็ตัวสีชมพูที่เป็น ชุดผู้หญิงเท่านั้นเองนะครับ ที่เหลือก็จะคล้ายๆกันหมดนะฮะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ ก็ คิดว่าแฟนๆของขบวนการนี้น่าจะ กรี๊ดและฟินมากนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะฮะ นี่ก็คือตัวภาพรวมนะครับของ d i r e n g e r งาน HG นะครับเดี๋ยวผมแพนขึ้นมาให้เห็นตัวมังกรด้วยนะ นี่นะฮะ ภาพรวมนะครับ ของตัว d i r e n g e r HG ครับผม ซึ่งเป็นงานทามาชินะครับ ไม่ใช่ทามาชิเป็นงานพูดผิดพีบันไดนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเอามาวางรวมตรงข้างหน้าไว้ให้ครบนะครับ นี่นะฮะ ก็ เซตนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ ราคา P เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3,000 ต้นๆครับ คือตอนแรกอะราคาที่ประเมินมาน่า2ปลายๆแต่ว่าพอมันบวกกับค่าส่งนู่นนี่นั่นอะไรแล้ว มันก็จะอยู่ที่ประมาณ 3 ต้นๆกลางๆอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเป็นราคาตลาด แล้วก็ในอนาคตผมว่าน่าจะแลคล้ายๆกับตัว คาคูเรนเจอร์ แต่ว่าเซตเนี้ยเหมือน คนได้เริ่มเห็นของตัวเซตคาคูเรนเจอร์แล้วรู้สึกว่า งานมันโอเคแล้วก็สวยนะครับ ก็คนก็จะเริ่มเก็บกันเยอะขึ้น ก็อาจจะไม่ได้ขาดตลาดเท่าตัวของคาคูเรนเจอร์นะครับผม แล้วก็ในตัวคาคูเรนเจอร์เนี่ย ตอนนี้ราคามันค่อนข้างโดดไปมากแล้ว เพราะมันหายากมากๆแล้วนะครับ แล้วก็ยังไม่ชัวร์ว่าเขาจะมีการ re หรือเปล่านะครับ อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งขบวนการที่ผมมองว่าสวยมากๆนะฮะ ก็เรียกได้ว่า คนที่ชอบขบวนการคาคูเรนไม่ใช่ทุยไดเรนเจอร์นะฮะ ก็คิดว่าไม่ควรพลาดนะครับ ก็อยู่เป็นขบวนการที่ต่อกับ Power Ranger หรือ Zyuranger นะฮะ ก็เรียกได้ว่า ทั้งฝั่งอเมริกาหรือฝั่ง ญี่ปุ่นเนี่ยก็น่าจะชอบ จริงๆ ฝั่งอเมริกาน่าจะชอบแค่ตัวคิบะเรนเจอร์นะครับ ก็คือตัวสีขาว ซึ่งน่าแปลกใจมากครับ ในเซตนี้ที่ออกมา 5 ตัวเนี่ย ก็คือไม่ได้ทำตัวคิบะเรนเจอร์มาด้วยนะครับ ก็มารอลุ้นกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะทำเป็นแพ็คพิเศษที่มีตัวคิบะเรนเจอร์แยกมาหรือเปล่า หรือว่า จะเป็นตัวแบบพวกตัวพิเศษครับ อย่างเช่นสีเขียว สีขาวหรืออะไรพวกนี้ตัว special ของในแต่ละขบวนการนะครับ เอามาไว้ใน แพ็คเดียวกันหรือเปล่า ซึ่งแบบพอซื้อมาก็วุ่นวายในการปล่อยในตัวที่ไม่ชอบอีกนะฮะ นี่ต้องรอดูว่าเขาจะมีวิธีการขายยังไงนะฮะ โอเคครับผมให้ดู detail กันชัดๆอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นเซตที่ ใครที่ชอบ Dairanger เนี่ยไม่ควรพลาดแล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝาก Duke Toy Store ด้วยนะครับ ก็ของผมก็เปิด pre นะครับ ของตอนนี้เริ่มทยอยเข้าแล้วของผมเข้ามายังไม่ครบนะครับ ก็ผมค่อยๆทยอยแจ้งไปนะครับสำหรับลูกค้าที่ pre-order เอาไว้นะครับ ก็ ยังไงก็ใจเย็นนิดนึงนะครับกำลังทยอยมาส่วนหนึ่งและมาครึ่งหนึ่งและเหลือครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของ เล่นให้เด็กมันดูนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาไลฟ์แล้วนะครับ ก็ ติดตามทางหน้าเพจ Facebook ได้นะครับผม วันนี้ประมาณนี้นะฮะ ก็เอามาให้ดูกันสำหรับงาน HG Dairanger นะครับ สวยงามมากๆ ก็วันนี้ประมาณนี้ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ เย้